สวัสดีค่ะ ปิ๊กเล่าเรื่องวันนี้ขอเสนอนิทานเรื่อง ลูกสาวโรงสี ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ๊กเล่าเรื่องด้วยนะคะ ณ อำเภอศิลาแดง ในยุคสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง มีเถ้าแก่โรงสีข้าวชื่อดัง ชื่อว่าเถ้าแก่เหลียง เขาเป็นเจ้าของโรงสีข้าวที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอ และมีลูกสาวคนเดียว ชื่อว่าละออ ละออเป็นสาวสวย ใบหน้ากลมงดงาม มีผิวพรรณขาวนวลดั่งน้ำนม ผมดำยาวสลวยถึงเอว และดวงตาที่แสดงถึงความเมตตาและความมีปัญญาที่ฉลาดทันคน เธอเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านในอำเภอ และเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆหลายคน แต่หัวใจของละออกลับมอบให้กับนายไม้ หนุ่มช่างตีเหล็กในหมู่บ้าน นายไม้มีร้านตีเหล็กเล็กๆ อยู่ที่ชานเมือง ร้านของเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วอำเภอ เพราะฝีมือที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถตีเหล็กได้หลายรูปแบบ ทั้งมีด จอบ เสียม และเครื่องมือเกษตรอื่นๆ งานทุกชิ้นที่ออกจากร้านของนายไม้ ล้วนมีคุณภาพ ทนทาน มีความแข็งแรงเป็นเอกลักษณ์ คนในชุมชนต่างพากันสั่งซื้อเครื่องมือจากนายไม้ นายไม้มีฐานะยากจน แต่ก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และขยันขันแข็งมาก เช้าวันหนึ่ง ละออแวะไปยังร้านตีเหล็กของนายไม้ เธอแอบมองเขาจากไกลๆ ด้วยความหวังว่าจะได้พูดคุยกับเขา ละออจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหา นายไม้จ๊ะ มีดที่ฉันสั่งทำไว้เสร็จหรือยังจ๊ะ อืม พอดีฉันผ่านมาทางนี้ เลยแวะมาถามจ้า นายไม้เงยหน้าขึ้น ตกใจกับเสียงหวานที่ได้ยิน อ้าว คุณละออ ผมกำลังทำมีดที่สั่งไว้อยู่เลยครับ เหลืออีกหนึ่งเล่มสุดท้ายครับ ตั้งใจว่าจะนำไปส่งที่โรงสีข้าววันพรุ่งนี้ครับ อืม แล้วคุณละออต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ละออยิ้มอ่อนโยน และมองดูนายไม้ที่มีเหงื่อออกเต็มใบหน้า ด้วยสายตาที่เปี่ยมความสุข ไม่เป็นไรจ้า ละออแค่ผ่านมาพอดี นายไม้ดูเหนื่อยมากเลยนะ อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะจ๊ะ นายไม้ยิ้มตอบอย่างเขินๆ ขอบคุณครับคุณละออ คุณละออมาที่นี่บ่อยๆ ระวังจะโดนเถ้าแก่ดุได้นะครับ ละออไม่กลัวหรอกจ้า แค่มาหาไม่นาน พ่อคงไม่ว่าอะไรหรอกจ้า ละออมีความสุขที่ได้เจอในไม้ ทั้งสองมีใจให้กัน แต่ความรักของทั้งสองกลับถูกกีดกัน เพราะฐานะที่ไม่เท่าเทียมกัน เฒ่าแก่เลี้ยงไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ และพยายามหาทางแยกทั้งสองออกจากกัน เย็นวันหนึ่ง เฒ่าแก่เลี้ยงเรียกละออมาคุยในห้องรับแขก ละออ พ่อมีเรื่องสำคัญจะพูดด้วย คะพ่อ มีอะไรหรือคะ พ่อได้ตกลงแล้วว่าจะให้ลูกแต่งงานกับพระสิน ลูกชายของเพื่อนพ่อ เขาเพิ่งเรียนจบจากโรงเรียนนายร้อยทหาร เขาเป็นคนดี มีอนาคตที่มั่นคง ละออหน้าซีดลงทันที หัวใจของเธอหล่นวูบกับสิ่งที่ได้ยิน พ่อคะ ละออไม่ได้รักเขา แต่ แต่ละออมีคนรักอยู่แล้วค่ะ ละออรักในไม้ค่ะพ่อ ละออ ความรักไม่ได้สำคัญเท่ากับความมั่นคงในชีวิต ในไม้เป็นคนดี แต่เขาไม่มีอนาคตที่มั่นคงอย่างพระสิน พ่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกแล้วนะ ละออน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่พ่อคะ ละออขอร้องเถอะค่ะ ให้ละออได้เลือกเองเถอะนะคะ พ่อไม่สามารถยอมให้ลูกเลือกทางที่ไม่มีอนาคตได้ ลูกต้องเชื่อพ่อ ออรู้สึกเจ็บปวดในใจ เธอไม่อยากแต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รัก วันหนึ่ง พระสินลูกชายของเพื่อนเฒ่าแก่เลี้ยง ถูกเชิญมาทานข้าวที่บ้านเพื่อทำความรู้จักกับละออ ค่ำนั้น ละออนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารอย่างไม่เต็มใจนัก ขณะที่พระสินเดินเข้ามาพร้อมพ่อแม่ของเขา สวัสดีครับคุณละออ ยินดีที่ได้รู้จักครับ สวัสดีค่ะ พระสินเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ แต่นิสัยกลับไม่อ่อนโยน เขามีท่าทางก้าวร้าวและชอบดูถูกคน ระหว่างมื้ออาหาร พระสินเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อคนรับใช้ในบ้าน ที่ทำแก้วน้ำตกจนน้ำหกใส่เขา ทำอะไรระวังหน่อยสิ เสื้อฉันเปียกหมดแล้วนะ ต้องขอโทษแทนเด็กด้วยนะคะ ที่ไม่ระวังจนทำเสื้อคุณเปียกหมดเลยค่ะ น่าจะเข้มงวดกับคนรับใช้มากกว่านี้นะครับ ละออรู้สึกไม่พอใจ แต่พยายามเก็บอาการไว้ เธอเริ่มเห็นว่า พระสินไม่ใช่คนที่เธอจะสามารถมอบความรักได้ หลังจากมื้ออาหาร ละออพยายามหาข้ออ้างเพื่อออกจากโต๊ะอาหาร ขอตัวสักครู่นะคะ ต้องไปจัดการอะไรบางอย่างค่ะ เมื่อออกจากห้องอาหาร ละออไปนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ ใกล้ๆระเบียงบ้าน ในไม้ที่นำมีดมาส่งให้พอดี ได้ยินคนงานพูดคุยถึงเหตุการณ์ในห้องอาหารเมื่อสักครู่ ก็นึกสงสารคุณละออไม่ได้ สายตาก็หันไปเห็นคุณละออ นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ จึงเดินเข้าไปหา ละออครับ เกิดอะไรขึ้นครับ แล้วทำไมคุณคุณมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ ละออสะอื้นและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ในไม้ฟัง พ่อจะให้ละออแต่งงานกับพระสิน แต่ละออไม่ชอบเขา เขาเขามีนิสัยก้าวร้าว และไม่เคารพคนอื่นค่ะ แล้วแล้วละออก็ไม่ได้รักเขา แต่ละออรักคุณค่ะ ในไม้จับมือของละออ และมองตาของเธออย่างจริงจัง ผมรักคุณละออมากนะครับ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน อีกไม่กี่วันถัดมา พระสินมาเยือนบ้านละอออีกครั้ง เขาจอดรถเก๋งใหม่เอี่ยมไว้หน้าบ้าน ระหว่างที่เขาเดินเข้าในบ้าน ทันใดนั้น ก็มีกิ่งไม้ใหญ่ตกลงมาฟาดลงบนรถของเขา เฮ้ย นี่มันอะไร ใครปล่อยให้กิ่งไม้นี่หล่นลงมาบนรถของฉัน ทำไมไม่รู้จักดูแลตัดแต่งกิ่งไม้ คนรับใช้ที่ยืนอยู่ใกล้ๆ รีบวิ่งเข้ามาขอโทษ ขอโทษครับคุณพระสิน ผมจะรีบจัดการครับ จัดการยังไง แค่คำขอโทษไม่พอหรอกนะ ต้องมีคนรับผิดชอบ พระสินเดินไปหาคนรับใช้ และตะโกนใส่หน้า นายจะต้องถูกลงโทษ ใครเป็นคนดูแลต้นไม้นี้ เรียกออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้ ละออเดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์ และพยายามช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น คุณพระสินคะใจเย็นๆก่อนนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะคะ อุบัติเหตุ นี่มันรถใหม่ของผมเลยนะ แล้วใครจะรับผิดชอบครับ ละออพยายามปลอบใจพระสิน แต่เขาคงยังไม่พอใจ และยืนกรานจะลงโทษคนรับใช้ ถ้าไม่มีใครรับผิดชอบ ผมจะลงโทษทุกคนที่นี่ ละออรู้สึกผิดหวังกับท่าทางของพระสิน เขาไม่ใช่คนที่เธอจะอยู่ด้วยได้ แต่เธอก็ต้องทำตามคำขอร้องของผู้เป็นพ่อ วันหนึ่ง พระสินเข้ามารับเถ้าแก่เลี้ยงและละออไปเที่ยวงานเทศกาลในเมืองโดยรถเก๋งของเขา เถ้าแก่เลี้ยงนั่งด้านหน้า และละออนั่งที่เบาะหลัง ขณะที่พระสินขับรถ หลังจากที่พระสินพาทุกคนเดินเที่ยวงานเสร็จแล้ว ระหว่างนั่งรถกลับ พระสินก็ถามขึ้นว่า เป็นยังไงบ้างครับเถ้าแก่ ชอบงานเทศกาลไหมครับ ก็ดีนะ นานๆได้เข้ามาเที่ยวบ้าง ขอบใจมากนะพระสิน แล้วละออล่ะ สนุกไหมลูก ค่ะพ่อ สนุกดีค่ะ ในระหว่างทางกลับบ้าน รถเกิดยางแตกอย่างกระทันหัน อะไรกันนี่ ยางแตกได้ยังไงเนี่ย พสินจอดรถข้างทางและลงไปดู เขาพยายามเปิดกระโปรงรถและดูยางสำรอง แต่เขาเปลี่ยนยางไม่เป็น โถ่เอ้ย ใครจะไปรู้ว่าเปลี่ยนยางยังไง ละออและเท่าแก่เลี้ยงนั่งรออยู่ในรถ ละออรู้สึกเป็นห่วงพ่อที่เริ่มเหนื่อยล้า พ่อคะ ทำยังไงดีคะ ดูเหมือนว่าคุณพสินจะเปลี่ยนยางรถไม่เป็นค่ะ เราคงต้องรอความช่วยเหลือ ใจเย็นๆก่อนนะละออ ในขณะเดียวกัน ในไม้กำลังขี่จักรยานไปส่งมีด และผ่านมาทางนี้พอดี เขาเห็นพสินกำลังโวยวายอยู่ข้างรถ พลันก็มองไปเห็นเท่าแก่เหลียงและคุณละอออยู่ในรถ เท่าแก่ คุณละออ เกิดอะไรขึ้นครับ ในไม้ รถยางแตกค่ะ แต่พสินเขาเปลี่ยนยางรถไม่เป็นค่ะ ในไม้รีบเข้ามาช่วยโดยไม่ลังเล ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนยางรถให้เอง ในไม้เริ่มเปลี่ยนยางรถอย่างชำนาญ ใช้เวลาไม่นานนัก ยางรถก็ถูกเปลี่ยนจนเสร็จ นี่มันอะไรกัน ทำไมเจ้าถึงทำได้เร็วขนาดนี้ ผมเคยช่วยคนที่รถยางแตกบ่อยครับคุณพระสิน เลยรู้ว่าจะต้องทำยังไง เท่าแก่เหลียงมองในไม้ด้วยความประทับใจ และเห็นถึงความต่างของคนทั้งสองคนอย่างชัดเจน ขอบใจมากนะในไม้ เจ้าช่างเก่งและมีน้ำใจจริงๆ ไม่เป็นไรครับเท่าแก่ ผมยินดีช่วยครับ ละออยิ้มและมองไดไม้ด้วยความชื่นชม เธอรู้สึกถึงความรักและความเชื่อมั่นที่มีต่อในไม้มากยิ่งขึ้น คืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนในบ้านละออกำลังนอนหลับ เสียงร้องตะโกนดังขึ้น ไฟไหม้ ไฟไหม้ ที่บ้านเท่าแก่เลี้ยงไฟไหม้ ละออตื่นขึ้นมาเห็นไฟลุกโชนอยู่รอบบ้าน เธอร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยละออด้วยจ้า ไฟไหม้ ช่วยด้วย ขณะที่ไฟกำลังลุกลาม ในไม้ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่วิ่งผ่านมา จึงรีบวิ่งมาที่บ้านเท่าแก่เหลียงทันที เขาพยายามฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปช่วยคุณละออและคนในครอบครัว คุณละออ คุณละอออยู่ไหนครับ คุณละออ ในไม้ ในไม้ช่วยละออด้วยอยู่ทางนี้ ในไม้ฝ่าเปลวเพลิงเข้าไป จนถึงห้องของคุณละออ และพาเธอออกมาอย่างปลอดภัย พร้อมกับพาเท่าแก่เลี้ยงและครอบครัวออกมาได้ทัน หลังจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ เท่าแก่เหลียงเรียกประชุมทุกคนในครอบครัว รวมถึงนายไม้ ที่ห้องรับแขกใหญ่ในบ้าน หลังได้รับการซ่อมแซมแล้ว นายไม้ ข้าขอบใจเจ้ามากที่ช่วยชีวิตครอบครัวของข้า หากไม่ได้เจ้า ข้าก็คงไม่รู้ว่าครอบครัวของข้าจะเป็นเช่นไร นายไม้ยิ้มอย่างเขินๆ และก้มศีรษะลง ขอบคุณครับเถ้าแก่ ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำครับ เถ้าแก่เหลียงมองนายไม้ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป สายตาที่มีความอบอุ่น และความเคารพอยู่ในนั้น ข้าเห็นถึงความกล้าหาญและความรักที่เจ้ามีต่อละออ ข้าตัดสินใจแล้ว ว่าเจ้าคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะดูแลลูกสาวของข้า ละออที่นั่งอยู่ข้างๆในไม้รู้สึกยินดีและตื้นตันใจ เธอจับมือของในไม้อย่างอบอุ่น ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณที่ยอมรับความรักของเราค่ะ เถ้าแก่เหลียงพยักหน้าและยิ้มออกมา นอกจากนั้น ข้าขอให้ในไม้ช่วยดูแลธุรกิจโรงสีข้าวของครอบครัวร่วมกับละออ ข้าเชื่อว่าเจ้าจะมีความสามารถและความขยันที่จะดูแลได้ ในไม้รู้สึกทั้งตกใจ ประหลาดใจ และรู้สึกเป็นเกียรติ ขอบคุณครับเถ้าแก่ ผมจะทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ธุรกิจโรงสีข้าวเติบโตและมั่นคงครับ และเมื่อถึงวันสำคัญ วันที่ละออและในไม้ได้แต่งงานกัน งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างงดงามและอบอุ่นที่บ้านของเถ้าแก่เหลียง ชาวบ้านทุกคนต่างมาร่วมงานและแสดงความยินดีกับคู่รัก บ้านของเถ้าแก่เหลียงถูกประดับประดาด้วยดอกไม้สีสันสวยงาม เสียงดนตรีบรรเลงเพลงไทยดั้งเดิม เพิ่มบรรยากาศให้กับงานแต่งงาน ละออที่สวมชุดไทยสวยงามสีชมพู และในไม้ที่สวมชุดไทยสีครีม ทั้งสองดูงดงามและเป็นที่จับตามองของทุกคนในพิธีงานแต่ง ละออและในไม้ได้แลกเปลี่ยนคำมั่นสัญญาต่อกัน ละออ พี่สัญญาว่าจะรักและดูแลละออไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่จะอยู่ข้างๆละออเสมอ ละออน้ำตาคลอด้วยความซึ้งใจ พี่ไม้ ละออรักพี่ไม้มากนะจ๊ะ ละออขอสัญญาว่าจะรักและอยู่เคียงข้างพี่ตลอดไป ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆจ้ะ หลังจากพิธี เถ้าแก่เหลียงขึ้นมาบนเวทีและกล่าวคำอวยพร วันนี้เป็นวันที่ข้ารู้สึกภูมิใจและมีความสุขมากที่สุด ข้าขอให้ลูกสาวของข้าและในไม้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข ขอให้เจ้าทั้งสองคนช่วยดูแลกันและกัน ข้ารักเจ้าทั้งสองคนมาก ชาวบ้านทุกคนต่างปรบมือและแสดงความยินดี ละออและในไม้ ยิ้มและกอดกันอย่างอบอุ่น วันต่อมา เฒ่าแก่เหลียงเรียกทั้งสองมาหา เขาลุกเดินไปที่โต๊ะทำงาน และหยิบกุญแจหนึ่งพวงออกมา ข้าได้เปิดร้านตีเหล็กใหม่ให้เจ้า เพื่อให้เจ้ามีที่ทำงานที่กว้างขวางและทันสมัย เจ้าสามารถทำงานที่เจ้ารักได้เต็มที่นะ นายไม้ นายไม้รับกุญแจด้วยความตื้นตันและซาบซึ้งในใจ ขอบคุณครับพ่อ ผมไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากคำว่าขอบคุณจากใจจริงๆครับ ละออและในไม้ มองตากันด้วยความรัก และความหวังในอนาคต พวกเขาทราบว่าเส้นทางที่พวกเขาเลือก จะมีทั้งความสุข และความมั่นคงในชีวิต พ่อคะ ละออกับพี่ไม้ สัญญาว่าจะดูแลโรงสีข้าวและครอบครัวของเราให้ดีที่สุดค่ะ เฒ่าแก่เหลียงยิ้ม และมองลูกสาวกับในไม้ด้วยความภาคภูมิใจ ข้ารู้ว่าเจ้าทั้งสอง จะทำได้ และทำได้ดี ข้าเชื่อในตัวพวกเจ้า ในที่สุด ความรักและความพยายามของละออและในไม้ ก็ได้รับการยอมรับ พวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน โดยมีทั้งธุรกิจโรงสีข้าว และร้านตีเหล็กที่เจริญรุ่งเรือง หลังจากที่เฒ่าแก่เหลียงยอมรับในความรักของในไม้และคุณละออ วันเวลาผ่านไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ทุกคนในบ้านเฒ่าแก่เหลียงต่างเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ละออและในไม้ร่วมกันดูแลธุรกิจโรงสีข้าว อย่างเต็มที่ ในไม้เองก็ตั้งใจทำงานในร้านตีเหล็กที่เฒ่าแก่เหลียงเปิดให้ จนกลายเป็นที่รู้จัก และนับถือของทุกคนในชุมชน ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ละออและในไม้นั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน ชมดวงดาวที่เต็มท้องฟ้า ลมเย็นๆพัดผ่านเบาๆ พี่ไม้จ๊ะ รู้ไหมว่าละออรู้สึกมีความสุขมากแค่ไหน ที่ได้อยู่ข้างๆพี่ไม้ ในไม้จับมือของละออเบาๆ และมองตาเธอด้วยความรัก พี่ก็มีความสุขมากที่ได้อยู่กับละออ ทุกๆวันที่เราได้ทำงานและดูแลกัน มันเป็นความสุข ที่ไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆ ละออพยักหน้าและยิ้มอย่างอ่อนโยน เราได้ผ่านอะไรมามากมาย แต่สุดท้ายเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ละอออยากให้ความรักของเราเติบโตและมั่นคงตลอดไปจากพี่ไม้ นายไม้ยิ้ม และก้มลงจูบหน้าผากละออเบาๆ พี่สัญญาว่าจะรักและดูแลละอออย่างดีที่สุดเสมอไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรัก ความซื่อสัตย์ ความอดทน และความพยายามที่แท้จริง สามารถฝ่าฟันอุปสรรค และเรื่องราวที่ยากลำบากต่างๆได้ เมื่อเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และคนที่เรารัก ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ